การกลับมาใช้ชีวิตในรั้วคัมป์นูของชาบีเอร์นันเดสแน่นอนว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดก็คือการพาบาซ่ากลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ซึ่งหนึ่งในภารกิจที่เฮียแกต้องทำนะครับนั่นคือการหานักเตะหน้าใหม่ๆเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ วันนี้สิ่งที่ขอบสนาม SPECIAL อยากนำเสนอก็คือโฉมหน้า หก นักเตะที่อาจจะเป็นเป้าหมายของบาซ่าในปีหน้าก็เป็นได้ คนแรกอเล็กซองลากาเซตจากอาร์เซนอลด้วยภาวะการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติของเซร์คิโอ อาเกโรนะครับมันทำให้เขาจำเป็นต้องใช้เวลาในการรักษาและพักฟื้นราวๆสามเดือน และถ้าอาการมันหนักข้อจริงๆบางทีมันอาจจะถึงขั้นต้องจบชีวิตอาชีพค้าแข่งกันเลยทีเดียวก็เป็นได้ ดังนั้นนะครับหนึ่งในเป้าหมายที่ชาบีเอร์นันเดสต้องทำนั่นคือการหากองหน้าตัวเป้าสักคนมาแทนที่ในช่วงปีใหม่นี้ ซึ่งลากาเซตเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีข่าวพัวพันกับบาซ่ามาสักพักใหญ่ๆแล้วเนื่องจากซีซั่นนี้นะครับต้องกลายเป็นส่วนเกินในแผนการทำทีมของมิเกลอาร์เตต้าไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามให้กับปืนใหญ่อย่างที่ควรจะเป็นและที่สำคัญก็คือสัญญาปัจจุบันของหกชาวฝรั่งเศสนะครับจะหมดลงแค่ซัมเมอร์นี้เท่านั้นและก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้สัญญาใหม่แต่อย่างใดบางทีถ้าบาซ่าอยากได้ตัวไอ้หมอนี่จริงๆนะครับค่าตัวอาจจะถูกมากเพราะว่าทางไอ้ปืนใหญ่เองก็เหมือนตั้งใจลดลากาเซตทิ้งในช่วงปีใหม่นี้เหมือนกันเพราะมันจะทำเงินให้สโมสรได้อยู่ซึ่งสำหรับลากาเซตนะครับก็จัดว่าเป็นกองหน้าคนหนึ่งที่ผลงานค่อนข้างดีตลอดช่วงปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ผู้เล่นที่มีสถิติซัลโวถล่มทลายแต่ก็ถือว่าหวังผลได้มีความคล่องตัวยามไปกับบอลเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาไม่ได้รอแค่บอลอย่างเดียวแข็งแกร่งทางสรีระเป็นนักเตะที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักรับประกันได้ว่าสุดยอดคุณภาพ คนที่สองมาร์กอส อลองโซจากเชลซีแม้ว่าจะเคยเป็นเด็กในสังกัดของคู่อริอย่างเรอัลมาดริดมาก่อนก็ตามแต่ในสื่อแดงกระทิงดุอย่างมุนโดเดพอร์ติโปก็รายงานข่าวว่ายาชาบี้เฮร์นันเดสอยากได้ตัวมาร์กอส อลองโซเพื่อให้เข้ามาเป็นหนึ่งในขุมกำลังล่าความสำเร็จและก็ช่วยสร้างมิติใหม่ๆให้กับทีมรวมไปถึงการเป็นการแข่งขันการแย่งตำแหน่งกับคอร์ดี้อัลบ้าเพื่อให้ทุกๆฝ่ายต่างมุ่งมั่นและทะเยอทะยานกันมากขึ้นมาร์กอส อลองโซเป็นฟูลแบ็กจอมบุกและก็มีส่วนร่วมมากๆกับการเล่นเกมรุกสังเกตได้จากผลงานกับเชลซีมีจุดเด่นในเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสต่างๆด้วยลูกครอสจากด้านข้างที่หวังผลได้นอกจากนี้นะครับยังมีสถิติแจ่มๆในการพังประตูรวมไปถึงการสังหารลูกฟรีคิกถึงพี่แกจะดูแฮปปี้ที่เชลซีแต่ด้วยโอกาสลงเล่นที่ไม่ต่อเนื่องคงต้องหมุนเวียน rotation กับเบนชิเวลอยู่บ่อยๆตรงจุดนี้นะครับอาจทำให้อลองโซพิจารณาเรื่องการย้ายมาในถิ่นคัมป์นูก็เป็นได้นะจ๊ะ คนที่สามรูดิเกอร์จากเชลซี นี่เป็นกองหลังที่ทำผลงานได้ดีและคงเส้นคงวามาตลอดกับสิงห์บลูเชลซีเรียกได้ว่าหวังผลและไว้ใจได้เลยโอเคยานคุมเกมรับมีความแข็งแกร่งไหวพริบดีกล้าเล่นประสบการณ์สูงว่ากันว่าตัวของชาบี้กำลังอยากได้ไอ้หมอนี่มาเสริมแกร่งแนวรับในช่วงตลาดเดือนมกรานี้แม้บาซ่าจะมีเอริกกาเซียและโรนัลอาราโคที่ฉายแววได้ดีมีโอกาสเป็นอนาคตที่ดีของสโมสรได้อยู่แล้วแต่ตัวของชาบี้เองนั้นก็ต้องการกองหลังสักคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมีความเก่าเกมในเรื่องของประสบการณ์คอยเป็นที่พึ่งและเป็นแกนหลักในแผงกองหลังเพราะว่าตอนนี้นะครับเคราดปิเก้ก็เริ่มโรยราเต็มทีอายุปาเข้าไป สามสิบสี่ ปีเรียบร้อยไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของเขากับบาร์เซโลนาหรือไม่ ซึ่งอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้บาร์เซโลนาค่อนข้างหวังกับดีลนี้นะครับนั่นคือสัญญาปัจจุบันของอันโตนิโอ โรดิเกอร์ที่จะหมดลงในช่วงจบซีซั่นตอนนี้เรื่องของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเชลซีก็ถูกชะงักลงเพราะมีข่าวว่าพี่แกไม่พอใจเรื่องค่าเหนื่อยที่จะได้รับทำให้เขาตกเป็นข่าวพัวพันกับหลายๆทีมนอกจากบาร์ซ่าก็ยังมีบาเยิร์นมิวนิกอีกทีมหนึ่งแม้ว่าบาร์ซ่าจะอยากได้โยโรดิเกอร์นะครับแต่ก็ดูไม่ใช่ตัวเต็งที่สุดเพราะสถานการณ์ตอนนี้บาร์ซ่ามีหนี้ท่วมหัวอยู่ดูแล้วอาจจะไม่ตอบโจทย์ค่าจ้างตามที่นักเตะต้องการก็เป็นได้นะครับ คนต่อมาคิงส์ลีย์โกมองจากบาเยิร์นมิวนิกในระบบ สี่ สาม สาม ผู้เล่นตำแหน่งปีกถือว่ามีบทบาทที่สำคัญมากๆว่ากันว่าชาบีเอร์นันเดสเป็นแฟนตัวยงของคิงลีโกมองและได้ติดตามเช็คฝีเท้ามานานแล้วเพราะกลับมาบาซ่าครั้งนี้นะครับก็อยากได้ตัวมาร่วมงานกันเพื่อเป้าหมายในการทวงความยิ่งใหญ่กลับคืนมาโกมองเป็นนักเตะที่มีจุดเด่นเรื่องความรวดเร็วคล่องตัวในระดับสูงมีสถิติที่ดีในการพาบอลลากเลื้อยผ่านคู่ต่อสู้ถึงแม้จะไม่ใช่นักเตะที่ยิงประตูได้เยอะแยะมากมายแต่พี่แกก็เป็นผู้เล่นที่สร้างสรรค์โอกาสได้ดีมีส่วนร่วมกับเกมสูงดูอย่างปีก่อนครับพี่แกมีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการทำแอสซิสต์ไปมากมายถึง สิบห้า ครั้งจากการลงเล่น สามสิบแปด นัดให้กับบาเยิร์นมิวนิกอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคิงลี่โกมองนะครับไล่ตั้งแต่สมัยอยู่กับปารีสยูเวนตุสจนถึงกับบาเยิร์นนั้นนี่คือผู้เล่นที่ได้รับโอกาสสัมผัสกับแชมป์ลีกทุกปีติดกันมาแล้ว สิบ ปีซ้อนจะบอกว่าคิงส์ลีโกมองเป็นตัวนำโชคหรือเปล่าก็คงต้องรอดูวันที่ย้ายมาบาร์เซโลนาจริงๆแหละครับถ้าเกิดทีมได้แชมป์แน่นอนวันหนึ่งในความดีความชอบนี้จะต้องยกให้ไอ้หมอนี่ด้วยล่ะครับ คนต่อมาบักดัดบูเนจาอัลซาดถ้าพูดถึงนักเตะบักจัดบูเนจาแน่นอนว่าแฟนบอลอาจจะงงว่าไอ้หมอนี่คือใครเพราะชื่อไม่ได้คุ้นหูเลยแต่ขอบอกเลยครับว่าศักยภาพและโปรไฟล์ของคนนี้ไม่ธรรมดาชายามิตรชัยเพราะว่าพี่แกคือยอดดาวยิงเบอร์หนึ่งของอัลซาดและเผลอๆอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียด้วยซ้ำครั้งหนึ่งชาบี้เคยบรรยายถึงความเก่งกาจของผู้ชายผู้นี้ว่า ในการแข่งขันระดับเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขาสามารถเล่นกับทีมอย่างบาร์ซ่าและปารีสได้เลยครับนี่เป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในเอเชียผมจะบอกว่าผมมีความสุขมากๆที่เขาอยู่ที่อัลซาดและกาตาร์เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและนำพาสิ่งดีๆมากมายมาสู่ทั้งทีมเกมรุกเกมรับได้หมดผมภูมิใจในตัวเขามากครับประโยคนี้ออกมาจากปากชาบี้เอร์นันเดสเองนะครับผมหลังจากร่วมงานที่อัลซาดนี่เป็นหนึ่งในนักเตะเพียงไม่กี่คนที่สามารถทำประตูได้มากกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่น หก ปีครึ่งกับอัลซาดนะครับพี่บังคนนี้เล่นซัดไปกระจุยกระจายถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยหกสิบห้า นัดนับเป็นผู้เล่นที่หาตัวจับยากซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวแล้วนะครับว่าชาบี้อาจจะดึงเข้ามาช่วยล่าสกอร์บนเวทีลาลิก้าสเปนกับบาร์ซ่าในปีหน้าก็เป็นได้นะจ๊ะ คนสุดท้ายราฮีมสเตอร์ลิงนี่เป็นดีลที่น่าจับตามองที่สุดในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้สำหรับราฮีมสเตอร์ลิงเพราะว่าซีซั่นนี้พี่แกต้องหลุดโผไปเป็นตัวสำรองจากการมาของแจ็คเกลิตที่ยึดตำแหน่งปีกซ้ายได้อย่างเหนียวแน่นแถมตัวของสเตอร์ลิงเองก็เคยออกมาพูดเองนะครับว่าพี่แกนั้นไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมถ้ามีข้อเสนอที่ดียื่นเข้ามาและแน่นอนว่าบาร์เซโลนาคือทีมที่มีข่าวกับสเตอร์ลิงมากที่สุดณเวลานี้ในระบบ สี่ สาม สาม ของบาร์ซ่าและของชาบีเอร์นันเดสก็ดูเหมาะเหม็งกันดียิ่งเคยได้วิชาและได้เคล็ดมาจากเป๊ปกวาดิโอลาแล้วด้วยเชื่อเลยว่าราฮีมสเตอร์ลิงแทบไม่ต้องจะปรับตัวสามารถงัดศักยภาพดีที่สุดออกมาได้อย่างแน่นอนสุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคงได้ทราบกันเมื่อตลาดนักเตะซื้อขายรอบใหม่เปิดฉากขึ้นแน่แล้วคุณล่ะครับคิดว่าชาบี้จะหิ้วใครเข้าทีมขึ้นยานบ้างและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ